ใครได้อ่านโพสต์นี้แล้วบ้างครับ โพสต์นี้เป็นโพสต์ที่เมื่อเดือนพฤศจิกาเดือนนี้เป็น สาม ปีเต็มครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยขึ้นมายืนอยู่จุดนี้ การวิ่งเนี่ยมันหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนที่มีวินัยแบบ สุดๆอะแล้วใครเห็นด้วยกับผมบ้างว่าการที่เราจะมีวินัยได้เนี่ยนะครับ มันเริ่มจากการชนะใจตัวเอง ผมบอกเลยว่าการวิ่งมันไม่ได้ให้แค่สุขภาพอะมันคือชีวิตจริงๆนะครับ อันนี้คือปีแรกผมนะครับ ไม่ใช่ปีด้วยสิ พฤศจิกาหกห้า ถึงตุลาหกหกนะครับ ไอ้นาฬิกากามินเนี่ยมันคิด สิบเอ็ด เดือน นะครับ ปีแรกผมวิ่งไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโล แบบไม่ตกตารางเลยแม้แต่วันเดียว อาจจะมีตกบ้างนะครับ อย่างที่โค้ชดอยบอก รู้ไหมว่าผมจ้างโค้ชมาเพื่ออะไร เพื่อห้ามผมครับ ผมเป็นประเภทที่ไม่ต้องให้ใครมาบิ้วผม ผมบิ้วตัวเองได้ มันคือทักษะของผู้นำนะครับ จริงๆผมวิ่งมากกว่านี้นะ มัน สิบเอ็ด เดือนเนี่ย ปีที่สองเนี่ยนะครับ ผมวิ่งไป สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเหมือนกัน แต่ปีที่สามเนี่ยผมวิ่งไป สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กิโลเยอะไหม เชื่อไหมว่าวันแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดนะ ว่าผมจะมาตรงนี้ได้ แต่นึกออกไหมว่าพอเราทำไปเรื่อยๆอ่ะ เราชนะตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะ มันมาถึงจุดนี้ได้แบบงงๆ